Pay Less Get More กลับมาแล้วค่ะทุกคน EP นี้เราอยู่กันที่ Bangkok Midtown Hotel โรงแรมใหญ่ติดถนนพระราม 6 ที่นี่อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลรามาธิบดี ส่วนแหล่งช้อปปิ้งอย่างสยามพารากอนและ Central world ใช้เวลาเดินทางจากโรงแรมเพียง 10 นาทีก็ถึงละค่ะ โรงแรมอยู่ติดถนนเลยนะคะ ไม่ต้องเข้าซอย ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย เพียงพอต่อจำนวนผู้เข้าพักค่ะ ตรงนี้เป็นล็อบบี้ของทางโรงแรมนะคะ ภายในใช้โทนสีขาวและสีทองในการตกแต่ง ทำให้ดูหรูหราและสวยงาม นอกจากพื้นที่รับรองยังมีโซนสำหรับทำงาน สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กและมือถือได้ค่ะ และนี่คือโซน coffee shop ของทางโรงแรม อาจจะดูเงียบหน่อยเพราะเราไปพักกันช่วงโควิดนะคะ แค่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็มีจุดสวยๆไว้ให้ถ่ายรูปเช็คอินเยอะเลยค่ะ เช็คอินเรียบร้อยแล้ว เราเข้าห้องพักกันค่ะ เราเลือกห้อง Standard Twin Bed ค่ะ ขนาดห้องพอดีสำหรับ2คนนะคะ ไม่แคบจนเกินไป ห้องน้ำแยกออกเป็น2ห้อง ห้องแรกมีกระจกบานใหญ่ไว้แต่งตัว สุขภัณฑ์ที่ใช้ได้มาตรฐานและสะอาดค่ะ อีกห้องหนึ่งเป็นห้องอาบน้ำ ใช้ได้ทั้ง rain shower และฝักบัว สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องพักก็มีให้ตามแบบมาตรฐานของโรงแรมนะคะ มีทีวีจอใหญ่ มีเครื่องชั่งน้ำหนักให้ด้วยนะคะ ในห้องยังมีโต๊ะและโซฟาเข้ามุมให้เราได้เปลี่ยนอิริยาบถ เบื่อนอนดูทีวีก็มานั่งชมวิวนะคะ กาน้ำร้อน น้ำดื่ม กาแฟ วางอยู่บนตู้เย็นค่ะ ตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดกำลังดี อยู่ส่วนหน้าห้องใกล้ประตูค่ะ ไม้แขวนเสื้อทางโรงแรมจัดไว้ให้ นอกจากนี้ยังมีตู้เซฟไว้ให้เราเก็บของมีค่าด้วยค่ะ เราจองผ่าน Agoda ค่าห้องพักรวมอาหารเช้า 1,159 บาทต่อคืน ห้องอาหารอยู่ชั้น 2 ทางโรงแรมจะจัดชุดอาหารเช้าไว้ให้เราเลือกมี 3 แบบ A B และ C ค่ะ นอกจากนี้ขนมปัง ผลไม้ และกาแฟ เราก็สามารถเลือกทานเองได้เลยค่ะ อาหารเช้าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ ชุดที่ 1 ถ้ายังไม่อิ่ม ก็ต่อชุดที่ 2 ได้เลยค่ะ สระว่ายน้ำและสปาอยู่ที่ชั้น 3 จะขึ้นมาว่ายน้ำหรือชมวิวสวนปาล์มกลางเมืองก็ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ